สวัสดีครับ ชาว Grand Prix Online ครับ วันนี้อยู่กับปอมเหมือนเดิมครับ ผมยังคงอยู่ในบูธของ Carsome ครับ จากคราวที่แล้วที่ผมมารู้แล้วว่า Carsome คืออะไร ทีเนี้ยผมอยากรู้แล้วว่าวิธีการที่ทาง Carsome เนี่ยเลือกรถเข้ามา หรือว่ามีมาตรฐานอะไรในการที่จะคัดรถเข้ามานั้น จะต้องทำอย่างไรวันนี้ผมอยากรู้ครับ ถามคุณจูเนียร์ดีกว่าครับ คุณจูเนียร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอยากรู้คุณจูเนียร์วิธีการที่ Carsome เลือกรถเข้ามาเนี่ยมีการคัดสรรหรือว่า รายละเอียดในการคัดเลือกยังไงบ้างครับคุณจูเนียร์ครับ
ครับผมต้องบอกว่าที่ Carsome ของเรานะครับรถทุกคันนะครับที่มีการซื้อหรือขายผ่าน Carsome นะครับเราจะการันตีเลยครับในส่วนของการเตรียมสภาพรถทุกคันครับอย่างเช่นเราจะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดกว่า
ครับ ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการรับประกันนานสูงสุดถึง
ครับ
สอง ปีครับแล้วก็การันตีเงินคืนภายใน
ครับ
สามสิบ วันด้วยครับแน่นอนครับว่าใครนะครับที่มาซื้อหรือขายรถที่ Carsome นะครับก็มั่นใจหายห่วงเหมือนสโลแกนของเราได้แน่นอนครับ
นอกจากการการันตีนะครับคืนเงินภายในสามสิบวันเนี่ยผมเชื่อว่าใครๆหลายๆคนชอบเหมือนอารมณ์ได้ขับรถออกไปก่อนถ้าสามสิบวันแล้วเฮ้ยรถมันไม่ดีจริงมีการันตีด้วยสามสิบวันเอางี้คุณจูเนียร์ผมอ่ะเล็งรถไว้สามประเภทผมอยากได้รถครอบครัวผมอยากได้รถเชิงพาณิชย์แล้วก็รถเล็กๆเด็กๆขับพาผมไปดูหน่อยดิ
ใช่ครับ ครับ ครับผม ได้ครับ
ไป
เชิญเลยครับก็
เอาเอาคันแรกเลยคันแรกกันเลย
มาเริ่มที่คันแรกเลยครับเป็นคันนี้เลยนะครับกับรถเอ่อ
อ่า
บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นะครับคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบหก ครับคันนี้นะครับก็เป็นรถ
ครับ
เอส ยู วี นะครับต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับเป็นราคาที่แบบราคารถญี่ปุ่นแต่เป็นรถยุโรปอะครับต้องบอกว่าแบบมันพิเศษมากๆเลยนะครับ
ดอกเบี้ยดอกเบี้ยเป็นรถป้ายแดงราคายังเป็นรถญี่ปุ่นแต่ตัวรถเป็นรถยุโรปเอาสิเอาสิน่าสนใจคันนี้น่าสนใจเป็นคันแรกที่จอดอยู่หน้าบูธนะครับเป็นรถครอบครัว
ใช่ครับ ครับ เป็นรถครอบครัวครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากแบบเป็นครอบครัวที่ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือแบบมีครอบครัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถคันนี้ครับผมคิดว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ
อ่า บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน ผ่านไปแล้วครับ
ใช่ครับผม
ผมอยากได้รถเชิงพาณิชย์แล้วทีนี้ผมจะไปทำงานแล้วผมต้องขนของผมต้องเตรียมอุปกรณ์มีคันไหนไหมครับคุณจูเนียร์ครับ
ครับ มีครับเป็นคันนี้นะครับคันถัดมาเลยครับเป็น
ครับ
Toyota Hilux Revo ครับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับก็เป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์นะครับสำหรับใครที่เป็นแบบทำธุรกิจที่อาจจะต้องมีการขนของหรือว่ามีสัมภาระเยอะนะครับผมคิดว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยและราคาครับต้องบอกราคาว้าวมากนะครับเพียงแค่
ครับ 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 อืม
ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
ผมดูสภาพสี
ใหม่เอี่ยมมาก
เหมือนป้ายแดงมาก
เหมือนป้ายแดงมากครับ
แต่ราคาครึ่งครึ่งเลยนะ
ใช่ครับผมใช่
ราคาครึ่งครึ่งเลยนะเรียกว่าค่อนข้างที่จะ น่าสนใจอะเอาเป็นว่าน่าสนใจดีกว่าในกระบะเชิงพาณิชย์จอดอยู่ในบูธนะทีนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมอยากได้รถเด็กๆขับเข้าเมืองขับไปเที่ยวนู่นนี่นั่นพาไปผมไปดูหน่อย
ได้ครับคันนี้เลยครับเป็น Toyota Yaris Hatchback ครับ
ครับ
รถคันนี้นะครับต้องบอกว่าเหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าเป็นผู้หญิงที่แบบขับในเมืองคันนี้นะครับผมคิดว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับแล้วก็ขับขี่ง่ายด้วยแล้วบอกว่าราคาครับ
ครับ ครับ อืม ครับ มา
สุดว้าวมากครับเพียงแค่ ห้า แสนหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
รถเล็กๆ ดอกเบี้ยยัง หนึ่งจุดเก้า เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นรถเล็ก รถใหญ่ หรือว่าจะเป็นรถครอบครัว มาที่ carsome ได้นอกเหนือจากตัวรถที่อยู่ในบูธนี่แล้ว
ครับผม
ผมอยากรู้โปรโมชั่น
ครับ
เน้นย้ำโปรโมชั่นนิดนึงอยากทราบจริง
ได้ครับ โปรโมชั่นของ carsome นะครับ ต้องบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยถูกมากครับ เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก K-Leasing ครับ ต้องบอกว่าเป็นดอกเบี้ยที่แบบพอกับรถมือหนึ่งเลยนะครับถูกมากใช่ครับ
โอ้โหเหมือนป้ายแดงเลย
นอกจากนี้นะครับ เราก็ยังมีข้อเสนอพิเศษอื่นนะครับ ที่ทำให้คุณเนี่ยออกรถได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ อย่างเช่นการออกรถศูนย์บาทนะครับ
ครับ
ส่วนลดสูงสุด สองหมื่น บาทครับ แล้วก็ carsome ของเรานะครับ ก็มีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศเลยครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน
เอาเป็นว่าไม่ต้องรอเลย นอกเหนือจากโปรโมชั่นยังมีกิจกรรมอะไรไหมถ้าเกิดว่ามีใครมาที่บูธแล้วมีกิจกรรม
มีแน่นอนครับ
ครับ
เพราะวันนี้ carsome เราใจดีนะครับ เพียงที่ใครนะครับที่จองรถในงานของเรานะครับแล้วก็มาที่บูธของเรานะครับ
ครับ
มาถ่ายภาพที่บูธ หลังจากนั้นนะครับ ก็นำภาพนี้ครับไปโพสต์ลงใน
ครับ
Facebook Page นะครับของ carsome Thailand ครับ และติด Hashtag ซื้อรถมือสองต้อง carsome ครับ ทำแค่นี้นะครับ เราจะแจกฟรีเลยครับ เป็นบัตรเติมน้ำมันจากปตทมูลค่า ห้าพัน บาทครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรายังแถมในส่วนของกล้องติดรถยนต์ครับ ของยี่ห้อเสี่ยวหมี่มูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทให้ด้วยครับ ต้องบอกว่ากติกาง่ายมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็สามารถวิ่งตรงมาที่บูธของเราได้เลยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ระยะเวลาของเรานะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมจนถึงวันที่
ครับ
สอง เมษายนนี้เท่านั้นครับ
เอาเป็นว่าก่อนจะจองผมขอถ่ายผมขอถ่ายรูปก่อนขอเซลฟี่ก่อนนี่
ได้ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวผมคงต้องเข้าไปจองแล้วว่าเอายังไงครับผู้ชมครับใครที่ยังไม่ได้มาที่บูธของ carsome ครับเรียนเชิญได้ครับที่บูธ ยู แปด ครับภายในงานมหกรรมรถยนต์มือสองนะครับหรือว่า Bangkok Used Car Show ครั้งที่ สิบสี่ ครับอยู่ภายในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาไปจนถึงวันที่ สอง เมษายนนี้ครับวันนี้ขอบคุณคุณจูเนียร์มากๆเลยครับ
ขอบคุณคร
ให้ข้อัมูลเพียบเลยเรียนเชิญได้ครับที่บูธของ
บ
carsome ผมไปดูรถก่อนไปดูรถก่อน
ครับ